สำรวจในสวนใครที่ว่ามีรังเราก็ไปบอกเจ้าของว่าขอซื้อได้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะธรรมชาตินะที่มันทำรังธรรมชาติเนี่ยนะที่อยู่ในสวน
ต้น อ่าน ในธรรมชาติ ส่วนมากเขาจะอยู่ในต้นไม้ที่ว่าถ้าเราวางบนเสาปูนี้ถ้าเขาก็จะขึ้นด้านในไม่ได้ถ้าเขาขึ้นก็ขึ้นข้างๆเราก็เห็นก่อน
เราขอซื้อ ปลอดภัย ปลอดภัย ค่ะปลอดภัยแล้วก็ก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องสารเคมี
อ่า อ่าใช่
เป็นรังผึ้ง
อ่าใช่
ใช่ไหมคะรังผึ้งก็ประมาณ
ใช่
2,500 ต่อรัง
2,500 ถึง3ตอนนี้มี 165รังครับ
<laughs> ก็แสดงว่า165 กิโล
อ่า
3 เดือนเก็บทีอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับรั
<laughs>
งใน3 เดือนนี้เราต้องเช็คดูก่อนว่ารังไหนพร้อมจะไม่พร้อมทุกรัง
ไม่ใช่ว่าเก็บพร้อมกันไม่ใช
อ่า
่
รังไหนที่พร้อม
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมสลามครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกว่าเป็นน้องดีเนาะชื่อเต็มๆก็คือมะไซดีเจยอนะคะเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงผึ้ง
อ่าครับ อ่าครับครับ
ชันโรงบ้านนาจากเนาะที่นี่เราอยู่ที่พ่อมิ่งเนาะ
ใช่ครับ พอมิ่งครับ
อำเภอปะนาเระ
จังหวัดปัตตานี
จังหวัดปัตตานี
อ่า
นะ บริเวณรอบๆที่เราเห็นใช่ไหมคะด้านหลังเนี่ยที่เห็นนี่นะคะอันนี้คือ
ครับ
รังผึ้ง
ชันโรงครับ
ชันโรง
ครับ
นะเป็นขอนไม้ที่ข้างในมีผึ้งเต็มไปหมดเนาะ
ขอนไม้ มีผึ้งครับมีเกือบทุกรังครับ
ผึ้งชันโรงนะ ซึ่งตรงนี้น้องดีเลี้ยงมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ4 ปีเกือบ4 ปีได้ครับ
เกือบ4 ปีนะ
อ่า ได้
เกือบ4ปีได้แล้วนะมีผึ้งพันธุ์ไหนบ้าง
จะมีหลักๆจะเป็นอิตาม่าครับแล้วก็พวกปากหมูหรือว่าโตราซิก้าครับ
อือฮึ
แต่ว่าหลักก็เป็นอิตาม่าซะส่วนมากครับ
กี่พันคะ
ที่นี่มีประมาณ4 ถึง 5สายพันธุ์ครับเป็น
4-5 สายพันธุ์
สายพันธุ์ตัวใหญ่หมดเลย
มันจะมีตัวใหญ่แล้วก็ต
ครับ อ่า ตัวเล็กั
วเล็กใช่ไหมคะ
กลางก่อนแล้วก็ตัวกลางแล้วก็ตัวเล็ก
อ๋อตัวกลางตัวเล็กนะตัวเล็กที่เรารู้จักมักคุ้นที่เขาชอบเลี้ยงกันคือขนเงิน
อ่า ขนเงิน ขนเงินครับส่วนมาก
แต่ที่นี่น้องดีไม่ได้เลี้ยงนะขนเงิน
ไม่ได้เลี้ยงเพราะว่ากลัวเขาจะตีกันครับ <laughs> ก็เลยแยกเลี้ยงแยกเลี้ยง
อ๋อตีกันนะ <laughs> อันนี้พันธุ์ใหญ่มันไม่ตีกันนะ
พันธุ์ใหญ่พันธุ์ใหญ่หมดเลยครับ
พันธุ์ใหญ่หมดเลยนะแล้วก็ที่เราเห็นต้นไม้เนี่ยคืออะไรฮะไม้อะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นไม้กระถินเทพาครับ
ไม้กฐินเทพา
เพื่อวางให้เขาร่มรื่นครับเพราะว่าพวกนี้เขาไม่ชอบแดด
อ๋อ ไม่ชอบแดดไม่ชอบความร้อนนะ
แดดแรงๆไม่ชอบความร้อน
ให้มันร่มรื่นในขณะเดียวกัน มันจะมีอะไรนะเป็นอาหารของมันด้วยไหมกฐิน
อ่ากระถินเทพามี
เทพาเป็นด้วยเนาะ
เป็นด้วยเป็นแหล่งอาหารด้วย
เป็นด้วย
ก่อนหน้านี้ดีศึกษามาแล้วแถวอินโดและก็มาเลเราก็ค่อนข้างมีความรู้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็เลย
คือก่อนจะทำอะไรเนี่ยเราต้องศึกษาเนาะ
ต้องศึกษาก่อนครับ
ศึกษาเพราะว่าน้องดีไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเป็นแต่
ไม่เคย เลี้ยงมาก่อน
กุ๊ก <laughs> เป็นคนทำงานแบบในร้านอาหารเนาะที่มาเล
ใช่ครับ ใช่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 ครับ
ดังนั้นมันก็เหมือนกับเปลี่ยนอาชีพมาเลย
เปลี่ยนอาชีพเลย
แต่ไม่ใช่ว่าเราต้องทำอะไรด้วยความรู้ก็คือศึกษา
ศึกษาก่อน
เมื่อกี้บอกว่าศึกษาจากมาเลอินโดไปมาเลอินโดหรือเปล่า
ศึก ไม่ได้ไปครับศึกษาออนไลน์ครับ <laughs> ทางเน็ตครับ
ไม่ไปไปทางไหนฮะ ไปทางเน็ตนะ ไปทางเน็ตเนี่ยนี่คนรุ่นใหม่นะก็ท่องเน็ตนะแล้วก็เอาความรู้ทางเน็ตมาก็ศึกษาเยอะ
ครับครับ ต้องเน็ต เยอะเยอะเยอะพอสมควร
เพราะน้องดีได้ภาษามลายูด้วยใช่ไหม
ได้ภาษามาลายูอินโดก็เข้าใจมาเลก็เข้าใจ
เพราะเวลาเราจะ ดู YouTube อะไรของมาเลอินโดนี่อันนี้ภาษามลายู
ภาษามาลายูครับ
อ๋อค่ะ
และ
ทำไมถึงไปตรงมาเลอินโดอันนี้เขาเชี่ยวชาญใช่ไหม
เพราะว่าเขาเชี่ยวชาญแล้วก็เขาทำก่อนบ้านเราด้วย
เออค่ะ
เขาทำมานานแล้ว 20 ปีกว่าแล้วส่วนมากเขาจะมีฐานความรู้
ค่ะ อืม ค่ะ
อันดับแรก
อ่าฮะ
ที่ว่าก่อนที่ว่าบ้านเราจะมาเลี้ยงก็จะเป็นมาเลกับอินโดก่อนเราก็เลยไปมุ่งเป้าที่ว่าคนทำยุคแรกๆ
อ่าค่ะ อ่า
เพราะว่าคนทำแรกๆนี่เขาจะเจอปัญหาเยอะกว่าเราก่อนเราก็เอามาปรับใช้ในบ้านเราเพราะว่าในบ้านเราระบบนิเวศป่าก็ค่อนข้างเหมือน
อ๋อค่ะ อ่าฮะ
กับมาเลกับอินโด
อืม อืม ค่ะทีนี้พอน้องดีมีองค์ความรู้แล้ว
ครับ
นะไม่ว่าจะจากอินเทอร์เน็ตเนาะ
อ่าครับ
แล้วก็จากเขาเรียกว่าจากการที่ไปศึกษาดูงานเนาะ
อ่า
จากผู้ที่มีประสบการณ์จากฟาร์มเนาะในชุมชนเราเองอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งในปานาเละก็มีอยู่ตอนนี้รวมของเราก็คือ3ที่
ครับ
แล้วยังไงคะมาลองผิดลองถูกก่อนในช่วงต้นๆน้องดีเริ่มยังไง
อันดับแรกก็
เงินเท่าไหร่เลี้ยงพันธุ์ไหนยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังตอนนั้นย้อนอดีตนิดนึง
อ๋อ อันดับแรก ก็มีเงินประมาณ30,000 ถึง 50,000 บาทเงินที่ว่าทำงานจากมาเลเซีย
อืม ที่เก็บสะสม <laughs> ก้อนสุดท้ายแล้ว
เป็นก้อนสุดท้ายแล้ว <laughs> ก้อนสุดท้ายที่ว่า
เออ
ถ้าเราไม่ทำอะไรก็เงินก็ค่อยๆลดเรื่อยๆเราก็ว่าจะทำยังไงให้เงินตัวนี้ก็จะ
ค่ะหายไปแน่ เออ ไม่หาย
ไม่หาย
ค่อยๆเพิ่มนะ
ค่อยๆเพิ่ม
อืม
ก็เลยไม่กล้าลงทุนเยอะ
อ่า
ก็เลยหาสักสี่รังห้ารังก่อน
ค่ะ
ทดลองไปก่อน
หาได้จากไหน 4-5 ลังที่ว่าที่เป็นจุดเริ่มต้น
ฝากเพื่อน เป็นในสวนชาวบ้านในหมู่บ้านนี่แหละ
อือฮึ
ในสวนที่ว่า เราไปเดินสำรวจในสวนใครที่ว่ามีรังเราก็ไปบอกเจ้าของว่าขอซื้อได้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะธรรมชาตินะที่มันทำรังธรรมชาติเนี่ยนะที่อยู่ในสวน
ต้น อ่าน ในธรรมชาติ ส่วนมากเขาจะอยู่ในต้นไม้ที่ว่า
เราขอซื้อ
เป็นโพรงต้นไม้ผุๆที่ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วครับก็จะไปอยู่ในโพรง
อืมค่ะ ค่ะ ต้นไม้ประเภทไหนตอนแรกๆที่เราอ่ะ 4-5 ลังที่ว่า
เป็นต้นเนียงครับ
ต้นเนียง
ต้นเนียงลูกเนียง
เหมือนลูกเนียงอะเนียงสตออะที่เรากินนะ
ที่เขา ใช่ใช่ เป็นต้นเนียงอยู่ในสวนป่ายางของชาวบ้าน
อ่า ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเครื่องมือก็ไปขอซื้อเจ้าที่ว่าเราไปดูงานนะครับ
อืม อืม
ที่บ้านทุ่งไปขอซื้อกล่องถาดหวาน
ค่ะ
ก็เลยให้เขาเจาะโพรงเลยก็วางถาด
อืม
พอวางถาดแล้วประมาณ2 สัปดาห์น้ำหวานขึ้นเลยดีใจ
อื มโอ้ดีใจนะคะ
<laughs> ดีใจน้ำหวานขึ้นเราเห็นน้ำหวานนี่ก็เห็นแล้วอนาคตว่า
ค่ะ เป็นเงินละ
เป็นเงินแล้ว
เป็นเงินเป็นทองละ <laughs> อ่าค่ะอันนั้นกี่สัปดาห์นะ
ทีนี้เริ่มมาแล้วในหัวเริ่มมาแล้ว อันนั้น2 สัปดาห์
2 สัปดาห์
เพราะว่าเรา
ได้น้ำหวานละ
รัง
เริ่มเห็นน้ำหวานละ
เราไม่เยอะด้วยก็น้ำหวานก็จะเร็ว
ค่ะ อ่า
เริ่มมีน้ำหวานพอหลังจากนั้น1 เดือนน้ำหวานเต็ม
อืม
ถาดทีนี้
ค่ะ
จะดูดยังไง <laughs> ก็เลยไปหาซื้อเครื่องดูดสั่งแบบของถูกๆก่อนเพราะว่าเรายังไม่มีงบสั่งใน
อ่า สั่งทางไหนคะ
Shopee
ออนไลน์
ออนไลน์ <laughs> ก็สั่งมาดูดเราก็ไม่คิดว่าชันโรงตัวเล็กๆนี่จะทำน้ำผึ้งให้เราได้เยอะต่อหนึ่งรัง
อืมค่ะ
ดูด
ได้ไปมากน้อยแค่ไหนตอนนั้น หนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือนผ่านไปใช่ไหมคะ
ตอน รังแรกๆเลยนะครับได้ประมาณ1 กิโล 2 ขีด
1 กิโล 2 ขีด
ต่อหนึ่งรัง
ต่อหนึ่งรัง
ครับทีนี้ก็คิดแล้ว
ใช้เวลากี่เดือนเลี้ยง
เกือบ 2 เดือนครับตอนที่ดูด
ตอนนั้น เกือบ2 เดือนนะ2 เดือนโอเค
ทีนี้ก็คิดแล้วถ้ามี50รังก็50 กิโล
อ่า
<laughs> เริ่มมา
หนึ่งกิโลอ่ะตีว่า1 กิโล 2 ขีดตีว่า1 กิโล1 กิโลราคาเท่าไหร่
ถ้าน้ำผึ้งสดก็800กว่าบาทครับ
800นะ 800
เป็นราคาส่งที่เขาสั่ง20
อ่าราคาส่ง
กิโล30 กิโลก็ให้ราคา 800 บาท
ค่ะค่ะค่ะ ตอนนั้นน้องดีเริ่มเลี้ยงคือห้ารัง
5 รัง 5รังครับ
ห้ารังก็คือ5 กิโล
ได้ประมาณ5 กิโลครับ
ตีเป็นเงิน
ตีเป็นเงินก็
800 คูณห้า
กิโลละ 800 บาท
อ่า
ชาวบ้านที่มีก็ตัดมาขาย
ค่ะ
เขาอยู่ในสวนเขาอะครับ
ค่ะ
เพื่อนๆก็มาขายจนสะสมเรื่อยๆจนได้เยอะครับ
อ่าฮะ
ตอนที่ทำแรกๆนี่ก็ลองผิดลองถูกก็เยอะเยอะเยอะเหมือนกันพาลงกล่องเราไม่มีฐานความรู้ตรงนั้นด้วย
ค่ะ อืมอืม
เราก็ไม่รู้ว่าต้องวางองค์ประกอบในรังยังไงก็ล่มเยอะพอสมควร
อืมอืมอืมค่ะแสดงว่าเราก็ลองผิดลองถูกนะ
ใช่ใช่ครับ
ลองผิดลองถูกแล้วก็ตอนนั้นก็โอเคห้าลัง
เริ่มเจอปัญหา
ลังละ 800 8 5 40ก็4,000ไหม
ครับประมาณ4,000 ครับ
ประมาณ 4,000นะที่ได้นะ
ครับ ครับ
4,000 บาทแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆใช่ไหมคะจากห้าลังได้จาก 4,000
ใช่ครับเราเอาเงินจากตรงนั้น มาซื้อเพิ่ม
มาซื้อเพิ่มนะคะ
มาซื้อเพิ่ม
ซื้อก็คือจากธรรมชาตินี่แหละ
จากธรรมชาตินี่แหละที่เพราะว่า
จากธรรมชาติเพิ่มมาเป็นกี่ลังละ
หลังจากนั้นก็เพิ่มรัง2รังแล้วก็
อืม
สัปดาห์หนึ่งเพิ่ม1รัง อีกสักเดือนก็เพิ่มอีก2รังเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ต่อยอดเข้าไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะแล้วลองผิดลองถูกกว่าจะลงตัวเนาะ
ครับ
กว่าจะลงตัวแล้วก็คืนทุนเนี่ยประมาณ2
ปาไปเกือบ2 ปี
ปี
<laughs> เกือบ2 ปีครับ
เกือบเกือบ2 ปี
ครับ
2 ปีเราลงทุนไปแล้วเท่าไหร่ พอจำได้ไหมี
2ป
ตอนนั้น
ตอนนั้นก็ประมาณ50,000กว่าบาท
ประมาณ50,000กว่าบาทเนาะ
ประมาณ50,000
50,000กว่าบาทแล้วก็
ตอนปีแรกๆนี่ก็เริ่มเจอปัญหาแล้ว
ปัญหาอะไรคะที่เจอหนัก
ปัญหาอันดับแรกก็พวกมด และก็ปลวก
ๆอันนี้เป็นศัตรูมันใช่ไหมคะ
เป็นศัตรูและก็พวกแมงมุมที่ว่าอยู่ตามต้นไม้นี่ก็ไม่ได้เพราะเขาจะบินไปติดใหญ่
อ่า อ๋อ อ๋อ
และก็ พวกกิ้งก่า
อ๋อนี่ศัตรูมันนะ
เป็นศัตรู ทีนี้จะแก้ไขยังไง
แก้ปัญหายังไงอ่า
<laughs> ก็เลย ไปเอาเสาปูน ของที่เขาสร้างบ้านนะครับแล้วก็ไปพลิกให้เป็นฐานเพื่อตัดปัญหาพวกนี้เพราะว่าเขาจะไม่ขึ้นตอนอันดับแรกเลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อันนี้ที่เราเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
เราเห็นมันจะเป็นเสาปูนนะแต่ฐานนี้ขึ้นอยู่ข้างบน
เสาปูน ขึ้นอยู่ข้างบน
อ่าแล้วก็
เอามาดัดแปลง <laughs> เพื่อให้เป็นฐาน
แล้วก็เป็นฐานรองขอนไม้
รอง ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แสดงว่าเนี่ยไอ้สวนอะไรทั้งหลายที่มันไปหากินเนี่ยจะต้อง ปลอดจากสารเคมีนะ
ปลอดสารปลอดสารเคมี
ปลอดสารเคมี
โชคดีที่นี่ไม่ใช่เป็นที่การเพาะปลูกแบบใช้สารเคมีด้วยไม่มีการปลูกทุเรียน
อืม อ่า ธรรมชาติอะนะมันธรรมชาติ
ไม่มีการปลูกแตงโมแตงกวาไม่มี
อืมอืม
จะส่วนมากจะเป็นป่ายางและก็สวนปาล์ม
มะพร้าว
และก็มะพร้าวนี้
แล้วก็ป่าสันทรายที่พูดไปเมื่อสักครู่
แล้วก็ป่าสันทรายใช่ครับ
ซึ่งธรรมชาติหมดเลย
ธรรมชาติหมดเลย
มีการปลูกพืชแซมด้วยไหมคะ
มีครับ
เช่นแซมอะไรบ้างที่มันชอบ
พวงชมพู่ครับ
พวงชมพ
อยู่ด้านหลังนู้นูครับ
อะไรอีกคะ
และก็รักแรกพบ
รักแรกพบอันนี้มันชอบเนอะ
ชอบเพราะว่าพวกนี้จะให้น้ำหวานเยอะ
ดอกไม้เหรอคะเป็นพวกดอกไหมคะ
ดอกไม้หมดเลยเขาจะให้น้ำหวานเยอะอย่างเช่นพวงชมพู่นี่เขาจะออกดอกตลอดทั้งปีไม่ว่าหน้าฝนหน้าร้อนเขาจะออกอยู่ตลอดเป็นแหล่งอาหารให้ชันโรงได้เก็บ
ดอกไม้นะ อ่า อื ม อ่า อืมอาหารชั้นดีเลยนะ
ทั้งปี แล้วก็พวกทองอุไร
ทองอุไร
ทองอุไรก็ดอกเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ได้ปลูกเยอะอยู่
ค่ะ ค่ะดังนั้นนอกจากว่ามันจะไปหากินโดยธรรมชาติของมันเอง
อย่างเช่น ครับ
เราซึ่งเป็นเกษตรกรก็ควรจะเสริมเนาะเสริมด้วยการปลูกพืชเมื่อกี้ที่น้องดีบอกที่มันชอบประเภทอะไรที่มันออกดอกได้ตลอดทั้งปีอันนี้ดีเลย
ปลูกเสริม แล้วก็เราต้องเลือกต้นที่ว่าให้น้ำหวานได้ดีด้วย
อ่า
บางต้นก็มีนักเกสรเยอะแต่ว่าน้ำหวานน้อยบางต้นก็ให้น้ำหวานเยอะแต่ว่าเกสรน้อยแล้วก็
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะอาหารที่มันชอบคือ น้ำหวาน
น้ำหวานเกสรดอก้ไม้
เกสรดอกไม ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ที่มันชอบเนาะ
แต่ว่าผลผลิตที่เราจะเอาก็เป็นน้ำหวานเราก็ต้องศึกษาด้วยดอกตัวไหนที่ว่าให้น้ำหวานได้เยอะ
อืม อืมซึ่งดอกตัวไหนคะ
เป็นรักแรกพบที่ได้เลี้ยงอยู่นะเป็นรักแรกพบให้น้ำหวานเยอะ
ที่ อ๋อให้น้ำหวานเยอะ อืมอืม
เพราะว่าเขาจะอยู่ในดอกนี้
ค่ะ
เราจะเห็นด้วยตาของเราเลยว่าเป็นน้ำหวาน
ค่ะค่ะ ค่ะซึ่งพืชเสริมพวกนี้ที่เราจะปลูกเสริมเข้ามาก็ปลูกไม่ยาก
ดูไม่ยากครับ
อ่าง่ายมาก
แต่ว่า พืชพวกนี้ชอบแดดครับถ้าไม่โดนแดดเขาจะไม่ออกดอก
อ๋อ ค่ะค่ะ
ต้องให้โดนแดด
ค่ะค่ะ
100% ครับ
อ่าค่ะโอเคทีนี้กลับมานะลองผิดลองถูก2 ปี
ครับ
คืนทุนละ
ครับ
ใช่ไหมคะคืนทุนละทีนี้ตอนแรกก็คือใน2 ปีนั้นประมาณสัก4-5 หมื่นที่ลงทุนไป
ประมาณ 4-5 หมื่น
ใช่ไหมคะ อ่าแต่ว่าในช่วง2
ได้ประมาณ
ปีแรกเนี่ยได้ผลผลิตเราก็เริ่มขายแล้วถูกต้องไหมคะ
เริ่มขายแล้ว
เริ่มขายแล้วแต่ว่าจะคืนทุนได้ก็ตีว่าสัก2 ปีเนาะ
2 ปี
2 ปีแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นกำไรหน่อๆแล้วล่ะ
เป็นกำไรแล้วก็จะมีเพิ่มเรื่อยๆ
นะคะ เพิ่มเรื่อยๆตอนนี้เพิ่มมากี่ลังแล้วคะ
ตอนนี้มีประมาณ165รังครับ
165ลัง
เฉพาะตัวใหญ่เฉพาะสายพันธุ์ตัวใหญ่
ประมาณ 4-5 พันเมื่อสักครู่ที่พูดไป
4-5 สายพันธุ์หลักๆก็อิตาม่าเยอะเยอะเยอะสุด
อ่า ค่ะค่ะค่ะทีนี้พูดถึงเรื่องของการ เก็บเกี่ยวบ้างนะทำไง
ครับ
<laughs>
อ๋อ
ผลผลิตที่ได้แล้วก็การตลาด
น้ำ
ค่ะ
สดเลย
ผึ้งใหม่ ลองชิมได้เลย
เดี๋ยวให้พี่ยาลองชิมดูนะครับ
เอาเลยครับ
ใช้หลอดใส่เข้าไปนี้เนี่ยเหรอคะ
สดสด ใช่แล้วก็
ใส่แต่ว่าต้องดูดให้หมดทีเดียวเลย
และ อ๋อดูดให้หมดทีเดียวเหรอคะ
ดู ดูเลยฮะลองชิมดูฮะ
ให้หมด
โอ้โห
อืม
มีเสียงด้วยอือหือ
อืมอร่อยค่ะ
อร่อย
โอ้โห
อืม <chuckles>
<laughs> รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เสียงดังเลยนะคะ รสชาติหวานแล้วก็มีอมเปรี้ยว
ใช่
มีเปรี้ยวด้วย
นะคะ
เนี่ยครับ
อาจารย์ลองด้วยไหมคะอาจารย์ลองเลยค่ะ <laughs>
<laughs> เนี่ยเป็นคุณลักษณะนะ
ครับ
ของน้ำผึ้งชันโรงคือหวานอมเปรี้ยว
อา ค่ะ อมเปรี้ยวนะคะ
เปรี้ยว
ใช่ใช่ครับ
อาจารย์ลองอันนี้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับผม
ค่ะ
จะมีเสียงไหมฮะ
<laughs> เสียงแสดงว่าอร่อยจริงค่ะ อาเห็นไหมคะ <laughs> อา
มีเสียง
อืม
เกลี้ยงเลยค่ะรสชาติเป็นไงคะอาจารย์
เช่นกันครับ
อร่อย
<laughs> สดชื่นดีนะ
<coughs> ชุ่มคอเลยครับผม
สดชื่น
หายไอเลยทีนี้
หายไอเลย
อืมเมื่อกี้ไอค่ะ
<laughs>
อย่างงี้ต้องเอาอีกนะคะ
เอาเลยเอาเลยเอาครับ
โอเคครับ
<laughs>
ตอนเก็บเกี่ยวแล้วก็เอามาขายออนไลน์ลองโพสต์เล่นๆในเฟซก่อน
อะฮะ อะฮะ
แล้วก็เลยลองโพสต์
ส่วนที่เราขายคือน้ำหวาน
น้ำหวานครับน้ำหวาน
น้ำหวานนะหลักคือน้ำหวานแต่ว่ามีขายอย่างอื่นด้วยแต่เอาเรื่องน้ำหวานก่อนน้องดีลองเล่าให้ฟัง
หลักน้ำหวาน มีเอาน้ำหวานก่อน ครับ ลองเราโพสต์รังที่เราเลี้ยงก่อนเราโพสต์สร้างเพื่อสร้าง story ก่อน
อ๋อ <chuckles> นี่
<laughs> สร้างความเชื่อใจ
ขายสมัยใหม่นะนี่ขายออนไลน์สร้าง story
เราไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็โพสต์ขายเลยเขาก็ไม่รู้ว่าเอาที่ไหนยังไงแบบไหนแล้วก็สร้าง
อาโอเคค่ะ มีเรื่องราวนะอา ค่ะ
story ของเราก่อนเราทำอะไรเรื่องราวเราก็โพสต์เรื่อยๆให้มีผู้ติดตามมีอะไรเรื่อยๆเป็น Facebook และก็ใน
อันนี้เป็นเพจของเราหรือเฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเรา
TikTok ด้วยครับ
อ๋อเพจอะไรคะ
ชื่อไซดีครับ
เพจชื่อไซดี
เป็นเฟซครับไม่ได้เพจไม่ใช่เพจ
อ๋อเป็นเฟซบุ๊กของเรา
แต่ถ้าเพจนี้เป็นน้ำผึ้งชันโรงบ้านนาจากครับเป็นเพจ
อ๋อเรามีทั้งเพจแล้วก็เฟซส่วนตัวนะคะแล้วเฟซก็ไซดี
อ่า ใช่ครับ และ อันดับแรกก็ยังไม่มีเพจก็เลย
อาใช้เฟซบุ๊กส่วนตัวเราก่อน
ใช่ครับโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวก่อน
ใช่ไหมคะ อา
จนมีผู้ติดตามเยอะแล้วก็ค่อยๆโพสต์ขาย
ค่ะ อา
ไม่พอ
อา
ต่อการตลาด
ค่ะ
ไม่พอขาย <laughs> เฉพาะ Facebook ยัง
เฉพาะเฟซบุ๊กเรานะส่วนตัวแล้วก็ TikTok TikTok ส่วนตัวของเราใช่ไหมคะ
ไม่ได้สร้างเพจครับไม่พอขาย
อื มๆ อืม
มีเท่าไรก็หมดครับเพราะว่าช่วงนั้นช่วงโควิดด้วยเขาก็
ค่ะ
จะกินเพื่อรักษาสุขภาพด้วย
อืม ค่ะ
<laughs> มันก็สั่
ๆอืม
งซื้อมากินนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยรังของเรามีจำนวนที่น้อยด้วยไม่พอในช่วงนั้นไม่พอ
ค่ะในช่วงนั้น อืม
เราเริ่มเห็นแล้วว่า
อืม
น้ำผึ้งชันโรงนี่ขายดี
ค่ะ
และก็เราก็ ศึกษาสรรพคุณของเขาด้วยว่าเขาดีกว่าน้ำผึ้งทั่วไป10 เท่า
ค่ะค่ะ ยังไง อ๋อค่ะ
ใช่ครับ มีสา
ที่ดีกว่าคืออะไร
รต้านอนุมูลอิสระที่สูงกว่า
ค่ะ
แล้วก็ ใช้ยับยั้งการเป็นเชื้อมะเร็งได้
อืมค่ะ
หลายๆอย่างครับ
ค่ะ ก็เลยขยายเลยทีนี้
ก็เลยขยาย
ขยาย
แต่ว่าโดยเราขยายโดยที่เราไม่คำนึงถึงแหล่งอาหารที่มี
อืม
ทำให้เราเลี้ยงเยอะเกินไป
อ๋อ
และก็จะมีการล่มบ้าง
อา
เป็นบางรัง
ล่มของรังเนาะ
ล่มของรังเพราะว่าเขา
คือมันตายอะอย่างงั้นใช่ไหมคะ
มันตายเพราะว่าแหล่งอาหารไม่พอ
ไม่เพียงพอ
เพราะว่าจำนวนเขาเยอะ
อ๋อ
โดยในธรรมชาติเขาจะไม่อยู่แบบนี้เขาจะอยู่แบบว่า
ค่ะ ค่ะ
รังสองรังแบบนั้นแต่ว่าเราเอามารวม
อ๋อตอนนั้นที่ขยายจนทำให้รังล่มอะขยายไป กี่ร้อยลังอะ
ตอนนั้นถึง200เกือบ220รังครับไม่พอ
อ๋อค่ะ ไม่พอนะ
พอหลังๆก็เริ่มศึกษาว่าเป็นเพราะอะไรโทรไปปรึกษาทางอินโดด้วย
อืมอืมอืม
เขาก็ถามว่ามีกี่รังแหล่งอาหารเขาก็ถามหมด
อืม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 
เขาบอกว่าแหล่งอาหารไม่พอ
ไม่พอเลยต้องลดลง
ทีนี้ ทีนี้ดิก็ไปสังเกตรังที่ว่าเลี้ยงอยู่
ให้มันเหมาะ ค่ะ
ปรากฏว่ามีแค่ถ้วยเปล่าไม่มีน้ำหวานใส่
อืม อืม
เพราะว่าแหล่งอาหารไม่มี
ค่ะ
ก็เลยขยายไปวางที่อื่นก่อน
อืมอืม
ให้รังที่บ้านที่เราเลี้ยงนี่ฟื้นฟูให้ดีก่อนก็เลยพากลับมาทีนี้ก็
ค่ะค่ะ อืม
แบ่งขาย
อ่า
ทำให้เราได้เครือข่าย
ค่ะ
ที่ทำชันโรงด้วยกันแล้วก็แบ่งขายกับพรรคพวกเพื่อนๆครับ
อ่าค่ะ ค่ะแล้วนอกจากขายน้ำผึ้ง ใช่ไหมคะต่อมาก็คือเราแบ่งขายก็คือขายรัง
สายพันธุ์
ขายรังผึ้ง
สายพันธุ์ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือมีทั้งรังแล้วก็มีทั้งผึ้งอยู่ในนั้น
ใช่ครับ
เขาเรียกว่ารังผึ้งใช่ไหมคะ
รังผึ้งครับพร้อมเลี้ยง
ขายด้วย รังละเท่าไหร่
<coughs> รังละเริ่มต้นที่ 2,500 ถึง 3,000 บาทครับต่อ้รัง
โอ ราคาดีนะ
ครับ
ราคาดีแล้วน้ำผึ้งล่ะคะที่บอกว่ามันก็แพงกว่าผึ้งทั่วไปนะ
<laughs> ใช่ใช่
น้ำผึ้งนี่ขายยังไง
ถ้าที่บ่มไล่ความชื้นแล้วก็
ราคา
1,400 บาทต่อขวดครับ
ต่อขวดนะ
ขวดขนาด 750
ขวดใหญ่ๆที่เราเห็นนะ
ml ใช่ครับเพราะว่า1กิโลของน้ำผึ้งนี้จะไม่ได้1ลิตร
อ่า
1 กิโลนี่เท่ากับ750ซีซี
ค่ะค่ะ
เพราะเขาจะหนักกว่าน้ำ
ค่ะ ค่ะอ่าแล้วอันนั้นคือขวดใหญ่นะ
ใช่ครับ
ขวดใหญ่ก็แล้วถ้าเกิดว่าเป็นน้ำผึ้งทั่วไปอะผึ้งใหญ่นะ
ขวดใหญ่ ครับ
ราคาเท่าไหร่
อยู่ที่300ถึง500บาทครับบ้านเรา
อ่าแต่ถ้าเป็นผึ้งชันโรงอยู่ที่
ก็ 800ขึ้นไปครับ
800ขึ้นไปนะราคาดี
แล้วแต่ แล้วแต่การที่ว่าเราไล่ความชื้นหรือว่าขายน้ำผึ้งสดราคาก็จะแตกต่างกันไปครับ
ราคาสูงมาก อืม อืม ค่ะ ถ้าเป็นน้ำผึ้งสดที่เรายังไม่ไล่ความชื้นก็คือกิโลละประมาณ 800
800 800
แต่ถ้าไล่ความชื้นออกไปแล้วราคาอยู่ที่
1,400 บาทครับ
1,400 บาทนะ
แต่ว่าไล่ความชื้นนี้ต้องใช้เวลาประมาณอย่างน้อยก็3เดือน
โอ้
แล้วก็น้ำผึ้งอย่างเช่น10กิโลนี้ก็จะลดเหลือ 9กิโล
เออ เออเออเราก็เลยขายแบบสดเลย
ว่าความชื้น เราก็เลยขายเป็นวัตถุดิบด้วย
ส่วนใหญ่ของเรา อ๋อวัตถุดิบ
เพื่อเป็นแบบสดให้เขาไป
ค่ะ โลละ 800 ที่ว่า
แพ็คขวด ใช่
อืมโลละ800
แล้วก็แบบขวดก็มีขายบ้างหน้าร้านบ้างที่บ้านแล้วก็ในเพจ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ลูกค้าเราเป็นใคร น้ำผึ้งนะน้ำผึ้ง
ลูก น้ำผึ้งหลักๆก็เป็นร้านค้าครับ
ร้านค้า
ร้านค้าที่ว่าเขาเปิดร้านขายของ
อ่าฮะ
เขาก็มีร้านของเขาอยู่แล้วเขาก็เลยซื้อน้ำผึ้งมาแพ็คขวดขายหน้าร้านบ้าง
แล้วก็ไปแปะเป็นแบรนด์เขา
ไปแปะเป็นแบรนด์เขาแล้วก็โพสต์ขายออนไลน์บ้าง
โอเค อ่า
ที่ดีขายแบบน้ำผึ้งสดเพราะว่าตอนนั้นน้ำผึ้งมีเยอะ
ค่ะ
ถ้าเราขายแบบว่าใส่ขวด ก็ไม่ทัน
อืม
พอรอบ2 เดือนก็น้ำผึ้งได้อีก
ค่ะ
ก็เลยต้องจำเป็นต้องขายส่งแล้วเพื่อระบายน้ำผึ้งออก
อืม ค่ะส่วนใหญ่ตอนนี้คือขายส่ง
ขายส่งกับขายขวดทั้งสองครับ
ขายขวดด้วยขายส่งก็จะเป็นทางออนไลน์ลูกค้าเราทางออนไลน์ใช่ไหมคะ
ทางออนไลน์ขายส่งนี้ส่วนมากจะเป็นขายลูกค้าประจำครับ
ลูกค้าประจำมีเท่าไหร่ก็ซื้อหมดนะมีลูกค้าประจำแล้ว
ซื้อหมดครับ ลูกค้าประจำ
ส่วนขายขวดเนี่ยก็คือขายกับชาวบ้าน
ขายขวด ชาวบ้านและก็ในออนไลน์ด้วย
ในออนไลน์ด้วย
ในออนไลน์ด้วยชาวบ้านด้วย
นะคะ ดังนั้นตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำผึ้งสด
ครับ
ใช่ไหมคะขายทั้งแบบขายส่ง
ครับ
ออนไลน์แล้วก็แบบขวดใช่ไหมคะ
ครับครับ
แบบขวดเนี่ยขายออนไลน์ด้วย onsite ด้วยนะ
ครับครับ
แล้วก็มีเป็นรังผึ้ง
ใช่
ใช่ไหมคะรังผึ้งก็ประมาณ
ใช่
2,500 ต่อรัง
2,500 ถึง 3,000 บาท
ถึง 3,000 อันนี้ออนไลน์ไหม
แล้ว อันนี้ออนไลน์ครับ
ออนไลน์เหมือนกันนะคะออนไลน์เหมือนกัน
ออนไลน์เหมือนกัน แต่ถ้าในละแวกใกล้เคียงนี้เราก็ไปส่งถึงบ้าน
ไปส่งถึงบ้านราคาก็ราคานี้เนาะ
ใน ราคาเดิม
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรอีกเมื่อกี้2อย่างละ
แล้วก็ขี้ชันครับพอโพลิส
ขี้ชัน
พอโพลิสที่ว่าได้จากยางไม้ที่ชนาโรเขาไปเก็บมา ใช่
ชันโรงเก็บขี้ชันหรือว่ายางไม้เอามาทำอะไรฮะ
เอามาเป็นถ้วยน้ำหวาน
ทำ ถ้วยน้ำหวาน
และก็เป็นโครงสร้างของรั
อืมอืม
งชนโรงครับ
ง่ายๆว่าทำรังนั่นเอง
ทำรังครับ
นะทำรังทีนี้เราสามารถที่จะเอาไอ้ขี้ชันเนี่ยที่เป็นรังของผึ้งชันโรงเนี่ยขายได้อีก
ก็จะ ครับ ขายได้ครับ
อ๋ออันนี้ราคาเป็นไงฮะ
กิโล700 บาทครับ
แพงเนาะ
ตกขีดประมาณ70 บาทครับแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
โอ้โหค่ะแพง อันนี้เขาซื้อไปทำอะไร
ส่วนมากจะเป็นพวกทำรังนกและก็พวกต่อเรือเป็นช่างไม้เฟอร์นิเจอร์ซะส่วนมากครับที่สั่งพวกขี้ชันเอาไว้ประกบไม้
อ่าอ่า ค่ะอันนี้ขายออนไลน์เหมือนกัน
ออนไลน์หมดเลยครับ
อืมอืม
แถวบ้านเขา
ค่ะสามอย่างละ
ใช่ครับ
และเห็นว่าตอนนี้กำลังทำกล่องอะไรฮะ
กล่
<chuckles> กล่องผึ้งกล่องเลี้ยงผึ้ง
องเทียม กล่องเลี้ยงผึ้งครับกำลังทำอยู่ครับ
เอ่อ ค่ะ
ตอนนี้ก็ขายได้เลย
ขายแล้วนะคะแต่ไม่มีผึ้งอยู่ในนี้นะ
ขายแล้ว ไม่มีผึ้งขายเฉพาะ
ขายเฉพาะกล่อง
กล่องเปล่า
บ้านของมันเนาะกล่องเปล่า
ที่ว่าเขาสนใจจะเลี้ยง
ราคาเท่าไหร่
ถ้ากล่องสายพันธุ์ตัวใหญ่นี่ก็550 บาทครับ
อืม
เป็นชุด
ทำจากไม้อะไรฮะ
จากไม้กระถินเทพา
อ่าค่ะ
เป็นชุดและถ้ากล่องขนเงินนี้ก็150
ค่ะ
บาทต่อใบกล่องเล็ก
ค่ะค่ะ ค่ะน้องดีค่ะตอนนี้ที่น้องดีเก็บน้ำผึ้งได้เนี่ยต่อปีเนี่ยสักกี่ครั้งได้
ปีหนึ่งนี่จะเก็บ4 ครั้งครับแล้วแต่สภาพอากาศ
สี่ครั้งแสดงว่าประมาณสัก3 เดือนครั้ง
ประมาณนั้น
3 เดือนครั้ง
บางปีก็3 ครั้งแล้วแต่สภาพอากาศของปีนั้นๆนะครับ
ค่ะมันไม่ชอบอากาศร้อน
ไม่ชอบอากาศร้อน
อืมค่ะ
ถ้าร้อนเยอะก็ไม่ชอบ
แล้วต่อรังนี้ได้กี่กิโล
ตีกลมๆก็1 กิโลต่อรัง 1 กิโลต่อรัง
ประมาณ1 กิโลแล้วก็ขายราคา800เนาะ
ราคา800
3เดือนเก็บทีเนาะ
3 เดือนเก็บครั้ง
แล้วก็ได้ประมาณสัก800ต่อลัง1กิโลเนาะ
1 กิโลครับ
แล้วน้องดีมีกี่ลังแล้วนะ
ตอนนี้มี165รังครับ
ก็แสดงว่า165กิโล
อ่า
3เดือนเก็บทีอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับรังใน3 เดือนนี้เราต้องเช็คดูก่อนว่ารังไหนพร้อมจะไม่พร้อมทุกรัง
ไม่ใช่ว่าเก็บพร้อมกันไม่ใช
อ่า
่
รังไหนที่พร้อมเก็บเราก็เก็บรังนี้ไม่พร้อมเราก็เว้นไว้เก็บ
อ่าโอเค
รอบหน้า
โอเคนั้นต่อเดือนเนี่ยตีว่า160กว่าลังเนาะ
ครับครับ
ได้พอบอกได้ไหมว่ารายได้เข้ามาสักเท่าไหร่
ต่อเดือน ประมาณ3,000 ถึง 40,000 บาทครับต่อเดือน
3 ถึง 40,000 บาทนะตอนนี้เป็นอาชีพหลักเราเลยนะ
ครับขายน้ำผึ้ง ตอนนี้เป็นอาชีพหลักแล้วครับ
อาชีพหลักเลยนะคะอาชีพหลักอาชีพทีนี้
<laughs> ที่รับ
สุดท้ายคือถ้าเกิดว่ามีคนสนใจ
ครับ
ใช่ไหมคะอยากจะเลี้ยงผึ้งชันโรงนะ
ครับ
แบบน้องดีนี่แหละ มีอะไรอยากจะแนะนำเขาไหมสมมติเป็นมือใหม่หัดขับ ต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
อันดับแรกนี่ ต้องศึกษาก่อน
โอเคต้องศึกษาก่อน
อันดับแรกต้องศึกษา
การศึกษาสามารถศึกษาได้จากไหนบ้าง
จากออนไลน์ได้แล้วก็มาดูงาน
ออนไลน์แบบน้องดี มาดูงานที่นี่ยินดีไหม
ที่นี่ ยินดีครับที่นี่ดูงานได้ครับยินดี
ยินดีนะยินดีเดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดเนาะเป็นที่อยู่เบอร์โทรได้ไหมขอเบอร์โทรด้วยนะคะในคลิปของเรานะคะ
ได้ ได้ได้ได้ ได้ครับ
มาต้องมีองค์ความรู้
ต้องมีองค์ความรู้
นะจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกมากเนาะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคแล้วก็อะไรอีกคะ
ต้องเข้าใจพฤติกรรมของชันโรงก่อน
โอเคค่ะ
การหากินและก็การ
อืม
หาอาหารโดยรอบอะไรแล้วก็ศัตรูที่เขา
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นภัยต่อชันโรงเราต้องรู้จักก่อน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับต้อง
เทคนิควิธีการเลี้ยง
เทคนิค
ใช่ไหมคะการขยายพันธุ์
ใช่ครับ การขยายพันธุ์
เนาะการเก็บเกี่ยวหรือการ
เก็บน้ำผึ้ง
เก็บน้ำผึ้ง
ครับ
เนาะแล้วศึกษาเรื่องการตลาดด้วยเท่าที่น้องดีเล่ามาทั้งหมดเนาะ
การตลาด ใช่ใช่ครับ
เรื่องการตลาดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้มันครบเลย
ต้องศึกษาก่อนให้ครบเลย
ใช่ไหมคะเพื่อลดลองผิดลองถูกน้อยที่สุด
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะและที่นี่ก็เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ที่สำคัญเงินต้องมีเงินทุนด้วยแน่นอน
มีครับ
เริ่มต้นถ้าจะทำน้อยๆก่อนเพื่อทดลองประมาณสักเท่าไหร่อย่างน้องดีที่เริ่มเมื่อกี้ประมาณสัก 4-5 พัน
ประมาณ
ได้ไหมคะประมาณนั้น
ได้ครับ 5,000
ถ้า 4-5 พันสมมุติไม่ได้หนึ่งอาจจะไปเอาจากธรรมชาติหรือสองมาซื้อจากที่นี่ก็ได้ถ้าซื้อจากที่นี่จะได้สักกี่กล่อง
ได้ครับ ถ้า5,000บาทใช่ไหมครับ
กี่ลัง ค่ะ
5,000ได้ประมาณ2รังครับ
2 ลัง
2รังเอาไว้ศึกษาก่อน 2รังนี้ยังไม่พร้อมขายแต่ว่าเราเอาไปศึกษาก่อนสำหรับมือใหม่
อ่า ค่ะ ค่ะ
พอเริ่มเข้า
ได้ไหมคะสัก2 ลังสำหรับมือใหม่ได้ไหมควรจะเริ่มสัก2
ได้ ได้ได้ได้
ลังนะ
ได้ครับได้
มือใหม่หัดขับเลยนะ
ได้ครับเอาไว้ศึกษาก่อนพอเริ่มเข้าใจพฤติกรรมเริ่มมีความรู้แล้วก็ค่อยเพิ่ม
อ่า ค่ะ อืม
เพิ่มเรื่อยๆจน
ค่ะ
ถึง10-20รังก็สามารถขายได้แล้วน้ำหวาน
โอเค10 ถึง 20ลังนะขายได้แล้ว
ประมาณนั้น
โอเค
ครับ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นจะขยายเป็นร้อยแบบน้องดีก็ค่อยว่ากันเนาะ
ค่อยว่ากันครับ
จะมีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะคะประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆอ่ะพื้นที่สำคัญพื้นที่ต้องเป็นยังไง
แล้วก็พื้นที่ครับ สำคัญ พื้นที่ต้องเป็นที่ที่ว่าร่มรื่น
ต้องเป็นที่ร่มมันไม่ชอบอากาศร้อน
ร่มในที่นี้ก็คือใต้ต้นไม้ไม่ใช่ร่มในบ้านในหลังคาเขาไม่ชอบ
อ๋อ
เขาชอบร่มใต้ต้นไม้แล้วก็มีแดดเข้าถึงประมาณ
ค่ะ
7-8 โมงเช้านี่จะดีมาก
อ่าค่ะค่ะ
เขาต้องการแดดแต่ว่าเขาไม่ชอบแดดจัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ชอบแดดจัด
อ่าค่ะ
แล้วก็การวางรังนี้ต้องเว้นระยะห่างต่อรังประมาณ3
แล้ว
เมตร
โอเค
3 เมตรแต่ถ้าพื้นที่จำกัดนี้ก็ ขั้นต่ำก็2 เมตรได้
ค่ะค่ะแล้วก็ที่บอกว่าพื้นที่โอเคต้องการที่ร่ม
ครับ ครับ
แล้วก็จะต้องมีที่ที่ให้มันบินไปหาอาหาร
ใช่ครับ
ที่มันอุดมสมบูรณ์
ใช่ครับ
ใช่ไหมซึ่งบ้านเราจริงๆสบายมากเลยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องนี้เท่าไหร่นะ
และ ไม่มีครับเป็นป่าซะส่วนมากเป็นป่าธรรมชาติ
เป็นป่านะ หรือถ้าเป็นสวนก็เป็นสวนที่ไม่ใช้สารเคมี
สารเคมีครับเดี๋ยวนี้ก็หายากที่ว่าไม่ใช้สารเคมี
อืม ค่ะ ถ้าเราไม่ได้มีสวนเอง ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะก็แต่บริเวณรอบๆสวนเพื่อน
ก็ไม่เป็นไร เรา เราต้องเช็ค
<chuckles>
สถานที่ที่เราจะเลี้ยงให้ดีก่อนว่ามีการใช้สารเคมีไหมอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แต่ถ้ามี ก็เลี้ยงไม่ได้
อ่ามัน
อีกอย่างหนึ่งเหมือนว่าบ้านนกที่เขาเลี้ยงนกนางแอ่น ในบริเวณนั้นก็ไม่ควรเลี้ยงเหมือนกัน
เพราะ
นกนางแอ่นก็จะกินพวกตัวชันโรงเวลาบินไปหาอาหาร
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเพราะบ้านเรามีเลี้ยงนกนางแอ่นเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นศัตรูของมัน
เป็นศัตรูครับเราก็
นะคะน้องดีขาอย่างบริเวณของน้องดีเนี่ยน้องดีไม่ได้มีสวนเองนะยกเว้นไอ้ต้นไม้ที่ปลูกให้มันร่มรื่นแต่สวนอีกครั้งหนึ่งสวนบริเวณรอบๆนี่มีสวนอะไรบ้างคะที่มันออกไปหากิน
ใช่ ใช่ครับ หลักๆก็เป็นสวนมะพร้าวครับและก็เป็นป่าสันทรายพวกดินเสม็ดป่าเสม็ด
มะพร้าวนะ ป่าสันทรายนะ อ่าโอเคนะอันนี้ได้เลย
เป็นดินทรายเป็นป่าเสม็ดที่เขาเกิดเอง
ค่ะค่ะ แล้วก็ปลูกพืชแซมเมื่อสักครู่ที่เราพูดไปแล้วนะ
ใช่ครับ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นทุ่งนาครับซึ่งทุ่งนานี้จะมีแหล่งอาหารเยอะเช่น
อืม ค่ะ
ดอกบัวและก็ผักตบชวา
อ๋อ เพราะปานาเละนี่เป็นแหล่งข้าว
ใช่ครับ
ปลูกข้าว
อ่างนี้ประมาณ500เมตรเป็นทุ่งนากว้างเลยแล้วก็มีพวกต้นกระเฉดอย่ามีดอกเหลืองๆเขาก็ไปเก็บครับ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งมันถ้าใกล้ระบบน้ำนี่มันจะดีเวลาหน้าร้อน
อ่าฮะ
หน้าร้อนตัวชันโรงนี่เขาจะเก็บ น้ำจะกินน้ำด้วย
อืม
ก็จะไปเกาะที่ต้นผักตบชวาแล้วก็ค่อยกินน้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าพื้นที่ไหนจะเลี้ยงไม่มีแหล่งน้ำก็ควรทำให้
อืม ค่ะ
ทำแหล่งน้ำเอาบ่อปลาเล็กๆก็พอแล้ว
อืม
ใส่ดอกบัวใส่ผักตบชวาเลี้ยงปลาพอหน้าร้อนเราจะเห็นตัวชันโรงลงมาเก็บน้ำครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ นั้นเท่าที่ฟังก็คือเหมาะมากเลยใช่ไหมคะสำหรับ คนที่เป็นเกษตรกรหรืออาจจะไม่ได้เป็นเกษตรกรแบบน้องดีไม่เคยเป็นเกษตรกรมาก่อนที่สนใจอยากจะเลี้ยง
เหมาะเหมาะ ก็เลี้ยงได้ ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือศึกษามีความรู้นะที่สำคัญใจรักด้วย
ครับ ต้องใจรัก
ต้องใจรักนะ อย่างน้องดีเนี่ยใจรักแม้ว่าจะเลี้ยงไม่ยากแต่ต้องใจรัก
ต้องใจรัก ไม่ยาก ต้องใจรัก
เพราะนี่เราเลี้ยงเราตั้งแล้วมันปล่อย หากินเอาเอง
ใช่ใช่
ถึงเวลามันก็กลับมาใช่ไหมคะแต่มันอย่างที่บอก
ครับ แล้วก็เกษตรกรที่ว่าทำสวนอยู่แล้วเช่นมะพร้าวน้ำหอมอะไร
ต่อยอดได้เลย
อันนี้สวยเหมาะมาก
เหมาะมากนะเหมาะมาก
เหมาะมากมะพร้าวน้ำหอมสวนปาล์มเอาไปเลี้ยงเพื่อเพิ่มผลผลิต
และสวนยางล่ะคะ
สวนยางก็เลี้ยงได้ครับ
แต่ต้องพืชปลูกพืชเสริมด้วยไหม
เราต้องสำรวจก่อนในบริเวณที่ว่าเราจะเลี้ยงมีพืชอะไรบ้างแต่ถ้าเลี้ยงจำนวนน้อยก็ไม่ต้องปลูกเสริมครับกรณีที่ว่าเราจะเลี้ยง 50 ถึง
ค่ะค่ะ มาก
100 รังก็ต้องปลูกเสริมเพื่อให้ทันต่อแหล่งอาหารของเขา
ๆค่ะ ค่ะค่ะโอเคนะคะก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะคะอยากจะเลี้ยงผึ้งชันโรงเป็นอาชีพเนาะสร้างงานสร้างรายได้ซึ่งโหราคามันดีมากแล้วก็ตลาดก็เป็นที่ต้องการ
ครับ ครับ ที่ต้องการของตลาดครับ
นะเป็นที่ต้องการมากนะคะตลาดออนไลน์ตลาด onsite หรือแม้แต่ตลาดต่างประเทศเนาะอย่างบ้านเรานี่ก็อยู่ใกล้ๆมาเลเซียนี่เขาก็ต้องการเนาะ
ครับ อ่าครับ
นะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็การลงทุนก็ ไม่เยอะนะคะเพราะว่ามันอาจจะเริ่มจากการทดลองเลี้ยงก่อนจนเรามีทักษะความรู้ที่เพียงพอแล้วก็ค่อยๆขยายแบบน้องดีและที่นี่ก็ยินดีนะคะที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้กับผู้ที่สนใจวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องดีมากนะคะ
ครับ ยินดี ครับ ครับ
ค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ
ไอ้ก็สาลาม